คือว่าผมไม่รู้ว่าผมสามารถถามคำถามนี้ได้หรือเปล่าถ้า อ่าพี่กุ้งไม่สะดวกก็บอกได้นะ เห็นพี่กุ้งบอกว่าพี่กุ้งไม่ยุ่งเรื่องการเมืองใช่ไหมครับ ผมอยากจะเห็นถามความคิดเห็นของพี่กุ้งว่าทหารมายุ่งการเมืองเนี่ยพี่กุ้งรู้สึกยังไงบ้างล่ะครับ
เป็นคำถามที่ตอบได้ เห็นไหม มันอย่าไปอ้อมค้อมทหารยุคใหม่อย่าไป ใช้วาทศิลป์เลยมาก เอาสั้นๆห้วนๆ ตอบได้ครับคำถามนี้ ทหารไม่ยุ่งการเมืองเนี่ยมันจะเท่สง่างามมาก และเป็นหลักเป็นแก่นให้กับแผ่นดินนี้ คุณจะว่ายังไงกับเรื่องของคุณการเมือง สภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาคุณก็ว่ากันไป แต่ อย่าเอาอำนาจที่มันผิดๆมาสั่งทหาร ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติตามรัฐธรรมนูญและปฏิบัติตามคำสั่งที่ ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ถูกสั่งสอนมาแบบนี้และทหาร ที่คุณแต่งเครื่องแบบในหน้าที่อยู่ คุณต้องไม่ยุ่งการเมือง ถ้าคุณยุ่งเมื่อไหร่ การเมืองนั้นก็จะได้คุณเป็นลูกน้องเพิ่มขึ้นมาอีก และประเทศชาติประชาชนอีกขั้วหนึ่งล่ะเขาจะพึ่งใคร คำพูดนี้จะต้องอยู่ในปากคนที่ยังอยู่ในตำแหน่งทหารทุกคน คบได้ครับ แม่ทัพรู้จักนักการเมือง เกือบทั้งสภา รู้จักหมดทุกคนรวมถึงท่านนายกด้วยเราก็ให้เกียรติท่านทำงานแต่สิ่งที่ท่านทำ สิ่งที่ท่านปฏิบัติบริหารประเทศชาตินั้นท่านต้องชี้แจงเอง ผมหลังจากที่พบปะท่านเราก็ต้องมาดูงานในหน้าที่ตัวเอง ต้องเป็นหลักไม่ใช่เอ็นหลักปักขี้เลนไม่ได้ ถึงได้คำแรกที่ที่พี่กุ้งพูดว่า ไม่ยุ่งการเมืองไง ยืนยัน และคำนี้มันก็มัดคอไว้จนถึงทุกวันนี้ ถามว่ามีหลายท่านมาติดต่อไหม แม่ทัพกุ้งมีอยู่แล้ว ห้าหกพรรคมีอยู่แล้วครับ แต่ พอแล้วครับชีวิตนี้ ก็คือ กลับมาหาธรรมะอีกแล้ว สุดท้ายคนเราอายุไม่เกิน ร้อยปีอะมั้ง ตอนนี้ก็หกสิบขวบแล้วจะเอาอะไรนักหนากับชีวิต ครับเราเอาศักดิ์ศรีเราไม่ดีกว่าหรือ เห็นไหมครับเห็นคนมีเงินไหมเงินเยอะๆเงินเยอะๆสุดท้ายก็ สุดท้ายมันคืออะไรครับ มีคนไปเผาศพสักกี่คนนะอย่างนี้ เราเอา วงตระกูลเราไม่ดีกว่าหรือเอาประเทศชาติ ทำตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆเราได้เห็น ลูกหลานเราพี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นไม่ดีกว่าหรือ ถ้าอยากเล่นการเมืองคุณก็บอกเลยแต่แรกออกปุ๊บผมเล่นการเมืองไปครับแล้วก็ ทหารเกษียณก็คือประชาชนคนหนึ่งเล่นการเมืองได้ แต่แต่พี่กุ้งเลือกที่จะไม่เล่นครับเพราะ เพราะ เพราะคนไทยพี่น้องหลายหลายล้านคนมองพี่กุ้งอยู่ และเราจะเป็นอย่างนี้ตลอด เกษียณจาก แม่ทัพแต่ไม่เกษียณจากสายเลือดคนไทย ยังอยู่ช่วยเหลือในงานที่ประเทศชาติจะให้ช่วยได้นะครับครับตอบคำถามน้องเนาะครับครับ